วันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ เป็นมลทิน ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กล่าวว่า เขาก็ได้พาพระเยซูออกไปจากบ้านของคายาฟาส ไปยังศาลปรีโทเรียมเป็นเวลาเช้าตรู่ พวกเขาเองไม่ได้เข้าไปในศาลปรีโทเรียม เพื่อไม่ให้เป็นมลทินและจะได้กินปัสกาได้ ปีลาตจึงออกมาหาเขาเหล่านั้น แล้วถามว่าพวกท่านมีเรื่องอะไรมาฟ้องคนนี้ คนเหล่านั้นไม่เข้าไปในสำนักงานของปีลาต ซึ่งประกอบด้วยมหาปุโรหิตและศัตรูคนอื่นๆของพระเยซู เพราะอะไร เพราะเป็นเทศกาลกินปัสกา และเขาเชื่อว่าถ้าเขาเข้าไปในที่อยู่อาศัยของคนต่างชาติ เขาจะกลายเป็นคนไม่สะอาด ไม่เหมาะสำหรับการนมัสการที่พระวิหาร ไม่สามารถกินอาหารปัสกาศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของตนได้ แน่นอน เราเห็นความย้อนแย้งกันที่ว่าในขณะที่เขากำลังกังวลอยู่กับเรื่องนี้ เขาจมปลักลงไปในโคลนตมของการไร้ศีลธรรม จนแทบจะท่วมหัวแล้วเพราะเขากำลังพยายามฆ่าพระบุตรของพระเจ้า ทำไมเขาจึงตาบอดได้มากถึงเพียงนั้น และกระนั้นถ้าเราตรงไปตรงมา เราสามารถคิดถึงช่วงเวลาที่เราพลาดความจริงเกี่ยวกับพระเจ้าเช่นกัน เพราะเรามัวแต่ไปยุ่งอยู่กับเรื่องปลีกย่อย เพราะว่าเป็นมนุษย์ล้มละลายเช่นกัน ซึ่งความคิดคำพูดและการกระทำของเราเป็นมลทินเพราะสิ่งเหล่านั้นมาจากจิตใจที่เต็มไปด้วยบาป เราไม่สามารถทำให้ตัวเราเองสะอาดได้อีก มีเพียงผู้เดียวที่สามารถทำสิ่งนั้นเพื่อเรา และพระนามของพระองค์คือ พระเยซู พระเยซูทรงชำระเราให้สะอาดจากความเป็นมลทิน และความบาปของเราผ่านทางพระโลหิตที่พระองค์ทรงหลั่งออกมาบนกางเขน ไม่มีใครสามารถให้จิตใจใหม่ที่สะอาดแก่เราได้ นอกจากพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงสิ้นพระชน และทรงเป็นขึ้นมาเพื่อเรา บัดนี้เราสามารถติดตามพระองค์กลับไปยังบ้านของพระองค์ พร้อมกับพระบิดาตลอดไป ไม่ใช่ในฐานะคนนอกที่มีมลทิน แต่ในฐานะบุตรของพระเจ้าตลอดนิรันดร์ เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงโปรดทำให้ข้าพระองค์สะอาด และทรงทำให้ข้าพระองค์เป็นของพระองค์เถิด อาเมน